โอ้โห
เบรกไม่อยู่
ตีขึ้นหญ้าเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้เด็กตกปลานะครับมี2คนนะครับน้องแดนเรียนออนไลน์นะครับวันนี้ก็มีว่าง2คนนะครับมาหาผลงานกันนะครับอันนี้คลองอะไร
ท้าสารค่ะ
ข้าวสารครับ
คลองท่าสารหมานตลอดนะครับผมเราเคยไปตกปลาบนสะพานนั้นจำได้ไหมครับ FC
เดี๋ยวนะ
บนสะพานนั้นนะครับ อันนี้พอดีเขาทำแมคโครอยู่นะครับมีแมคโครมาตักดินตักอะไรสักอย่างนี่แหละเราก็เลยขยับมาอีกหน่อยนะครับเป็นหมายนี่เป็นป่าหญ้าป่าอะไรอย่างนี้แล้วเหมือนมีรอยถากถางนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นนานักตกปลานี่แหละเขามาถากถาง เคยตกไว้ก็เดี๋ยววันนี้ลองมา ลองหมายนี้กันบ้างนะครับห่างจากตรงนั้นประมาณสัก100-200 เมตรได้นะ ก็เดี๋ยวลองหาผลงานกันไปตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงนะครับกำลังเตรียมอุปกรณ์โอเคบาย นี่ครับ FC วันนี้จะลองใช้อันนี้ครับ อันนี้คือมะขวิดคว้านเอาแต่เนื้อนะฮะคว้านเอาแต่เนื้อเลย มะขวิดนี่นักตกปลารุ่นเก่าๆนี่เขาจะรู้จักกันดีมากๆครับ ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปทำชิปทำ หมักเอาเป็นหัวเชื้อมะขวิดต่างๆนะครับแต่วันนี้เราลองใช้แบบสดๆดูครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มะขวิดกำลังออกผลผลิตนะครับแล้วก็เขาก็จะคว้านเนื้อเก็บไว้ขายกิโลละ100เลยนะครับ อันนี้ลองซื้อมานะครับลองผสมดูไม่รู้จะได้ผลยังไง ไม่ลองไม่รู้ครับช่องเราเน้นการทดสอบทดลอง อันนี้ก็เป็นพวกรำขนมปังมะพร้าวคั่ว นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไฮเกรดกับไผ่เขียวไปนะครับคลองท่าสารนี่ เราใช้แล้วก็ได้ผลตลอดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราแกะมะขวิด คลุกลงไปด้วยกินเป็นไง
แก้ไงอ่ะ สุดยอด
แรงเลยไหม
แรงเลย
เราใส่เยอะไม่ได้นะครับใส่เยอะปลาก็ระแวงนะฮะ ใส่นิดนึงแล้วก็อัตราส่วนพวกลำขนมปังเยอะๆหน่อย นะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อมัน นี่เนื้อเน้นๆเลยครับ FC มีเม็ดมาด้วยนะฮะ เนื้อมันเป็นยังไงมันเหนียวมันอะไรยังไงแย่ๆหรือยังไง
เหมือนกล้วย
เหรอ ปลาใหญ่ขึ้น เอาแค่แกะถุงมันก็มาขึ้นข้างไอ้นี่แล้ว ถ้าไม่พอครับนี่อีกหนึ่งหวี
พี่ตั้มครับ เติมความหอมสักหน่อยครับ
อะไรอ่ะ
ไฟเขียวจินดาวันนี้ครับ
ใส่ลงไป มันจะหอมยิ่งขึ้นครับ ปลามันอยู่ในป่าต้องใช้ความหอมเรียกมันออกมา หมับเขาให้ หมับเขาให้ ก็
สามเหลี่ยม
โอ้โห
เบรกไม่อยู่
ตีขึ้นหญ้าเลย
เขาไม่ต้องบอกฉีดยาเลย
เรียบร้อย
ติดยัง
มันเด้งอะเมื่อกี้ เฮ้ยอยู่แล้วยกเลยยกเลยยกเลยมับเขาให้
โอ้โหอยู่ตรงนี้ ก็มาดิครับ
ตรงนี้ ดิ้นไหม
มันค่อนข้างจะอธิบายยาก เฮ้ยดิดูดิ
สู้อยู่สู้อยู่สู้อยู่อุ้ยมันจะมีไซส์ด้วย
สู้ โอ้โหพี่ตั้ม อุ้ยใหญ่
หางแดงใหญ่
ใหญ่
ประเดิมสวยเลยจ้า โอเคฝ่ามือฝ่ามือแล้วคันนู้นอีกแล้วเอาวางไว้ก่อน
โอ้พี่ตั้มเบสหนูหวานไม่เป็น
เมื่อกี้ก็ติดเมื่อกี้ก็ติดซ้ายเนี่ย
ข้างไหน
หันซ้ายเนี่ย
ยกใช่ป่ะ ต้องมือลูดเลยไหม
เออก็กดไว้เลยใช้มือกดไว้เลย เนี่ยสายมันเด้งๆไหม เนี่ยมาแล้ว
นี่ไง
มับเขาให้เอารีบกอเลยรีบกอ พาสารหมานตลอดดิ้นด้วย ไม่มาตรง
โอ้โห
ๆนี่
ประเด็นคือตัวเบ็ดเบอร์ใหญ่เบอร์ 9
โหขนาดใช้เบ็ดใหญ่นะครับยังเข้าครับ แล้วก็จินดามณี นี่เด้งแล้วนะเด้งอยู่นะเด้งอยู่นะ เอออยู่อย่างนี้อยู่แน่นอนครับ เฮ้ยมีแรงด้วยมีสู้ด้วย ตัวนี้หนักไหม
หนักอยู่ค่ะ สู้สู้
เฮ้ย กำมังไว้ปะ อุ้ยหางแดงดุมากอะ
อุ้ย อุ้ยสวยสวย
ตะเพียนทองเหรอ มันคือตะเพียนทองใช่ไหม
น่าจะค่ะ
มันสวยขนาดเนี้ย
เพราะสีสวยๆของเขา
มีแต่ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย โอเค มิวเพิ่งจะหมดปลาเมื่อกี้ครับมาอีกแล้วครับฝั่งนี้ครับเด้งใหญ่เลยคันแรกเลยเนี่ยโยกอยู่เนี่ย
ข้างไหน โอเบด้วย
โยกอยู่เนี่ยจับเออยกเลย
เอาเลยอ่ะ
มับเบสแคสติ้งครับคันนี้ครับ
โอ้โห ติดอะไรไม่รู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาไหมมาไหม หนักอึ๋งเลยเหรอ
หนัก
มับเข้ามา เฮ้ยมันเหมือนมันแยกไซส์เลยอะถ้าข้างหน้าเนี่ยคือไซส์ประมาณเนี้ยแต่ท่านริมฝั่งนู้นน่ะคือไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีก2 เท่า ปลาอะไรปลาอะไร โว้ตะกอก สุดยอดนี่สุดยอดครับสุดยอด ตามต่อตามต่อ เหนื่อยไหมเด็กๆเหนื่อยเนาะร้อนเนาะ
ค่ะ
การเป็นยูทูบเบอร์มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับคือเราต้องแบบนอนกลางดินกินกลางทรายนะครับ
อดอยาก
ดูอาหารที่เรากินนะฮะ FC อันนี้อะไรอ่ะโอ้โหกินกุ้งอบวุ้นเส้นนะกินไปได้ยังไงเนี่ย น่าจะลำบากแย่เลยอันนี้อะไรนะ
ครับ
น้ำตกหมูเกี๊ยวขับ แล้วมีอะไรขนมจีบนะ สองโห มีแค่หมูย่างกับไก่ทอดนะ โอ้ลำบากตายเลย
มันแล้วว่าจุน
โอ้ย วันนี้ถือว่าโอเคเลยนะมีตะโกกหนึ่ง มี อะไรตะเพียนทองอ่ะไซส์สวยๆหลายตัวเลยอ่ะ แม่หมายนี้สุดยอดจริงครับ กินตลอดเลยหมายนี้
ปลาเหรอ
<laughs> เราเนี่ย ก็หลังจากที่กินข้าวไปนะครับตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าปลาเริ่มช้าลงนะฮะ ส่วนใหญ่ปลาหน้าดินกินเช้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับช่วงเช้านี่ที่เรามาแรกๆนะกินดีมากเลยครับ พอละเที่ยงเมื่อไหร่นะฮะเป็นแบบนี้ตลอดเลย เดี๋ยวสมมติพรุ่งนี้ถ้าเรามาเนี่ยเราลองมาเช้าๆดูบ้าง
ค่ะ
เพราะวันนี้เรามาเช้าเราประมาณเท่าไหร่9 โมงเนาะกว่าจะได้ตกเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลองมาแบบลองตกปลาช่อนไหมเช้าๆเลยอะ แบบมาเข้าหมายตกปลา7 โมงอะไรเงี้ย น่าจะสนุกนะ
อยากว่างลง
โอ้ตอนนี้ไม่สว่างเลยแสงเลย
หรือว่ามันเกี่ยวกับแสงอาทิตย์
เอาแล้วโยกใหญ่เลยครับท้ายเกมท้ายเกมมา อยู่ไหมจ๊ะ
อยู่ไหม
เอ้ย
เฮ้ย
เบาๆใจเย็นใจเย็นค่อยๆดึงมาค่อยๆดึงมา
เฮ้ยทำไมมันเบาจังอ่ะ
ระวังปากฉีก
มันเบา
เฮ้ยเมื่อกี้มันดึงแรงเลยนะไม่ติดหรอ
ติด
ติดไหมติดไหมเฮ้ยแถอยู่ เฮ้ยแรงดีอะแรงดีอะตะโกกโอ้ย
โอ้ ย มันจะได้แต่ละตัว
โชว์ปลาโชว์ปลาหน่อย
โอ้โห
ไม่ใช้สวยเลยแรงดีมากครับปลาตะโกกคลองท่าสารนะครับผม อ่ะโอเคครับ FC เดี๋ยวมาดูปลารวมกันครับวันนี้อ่ะเปิดดู วันนี้ตกกันมาก็ประมาณครึ่งวันนะครับมาประมาณ9 โมงวู้หลายตัวหลายตัวนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นหางแดงไซส์สวยเลยนะครับแล้วก็เป็นปลาตะโกก2ตัวไซส์สวยเลยนะครับแต่ว่าปรึกษากับน้องหมิวแล้วน้องหมิวบอกว่าที่บ้านปลาก็ยังไม่หมดเลยนะตกปลาทุกวันเลย
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็ไม่อยากเอากลับนะครับเขายังแข็งแรงนะฮะ
เนี่ย
เราก็อยากจะให้คลองเส้นนี้อุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับเราก็จะปล่อยกลับไปนะครับ
เล่นอยู่
นี่ มันจะได้ออกลูกออกหลานนะครับ มาให้เราตกกันเยอะๆบ่อยๆนะครับผม
อ้าวสมัยตัวนี้ไม่อยากไปละ
โอเคแข็งแรงครับไปหมดละโอเคก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ไผ่เขียวไฮเกรดจินดามณีนะครับสุดยอดนะครับตะกร้อจินดามณีไซส์เอ็นครับผลิตภัณฑ์จากจินดามณีนะครับเราที่เราพยายามใช้ทุกวันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง
แข็งตัว ค่ะ
มั่นใจจริงๆนะครับว่าสินค้าของเขาดีสามารถตกปลาได้จริง โอเคครับงั้นก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไม่แน่พรุ่งนี้เราอาจจะมาซ้ำหมายแถวๆนี้พยายามหาหมายไปเรื่อยๆเชื่อว่าปลาธรรมชาติก็น่าจะคล้ายๆกับปลาบ่อหรืออะไรเงี้ยที่มันจะต้องอยู่แบบจุดไหนจุดหนึ่งสักแบบเยอะๆอยู่กันเป็นฝูงนะครับก็เดี๋ยวลองขยับขยายไปเรื่อยๆไม่รู้พรุ่งนี้จะได้ลงหมายไหนนะครับก็ยังไงฝากผลงานไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับน้องว่าวง่วงแล้วนะครับตาปือเลย
ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ